ห้า อันดับเหรียญที่แพงที่สุดครับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับและเหรียญนิกเกิลขัดเงาชนิดราคา ห้า บาทโดยราคาในครั้งนี้ แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับเหรียญอันดับที่หนึ่งนั้นนะครับนั่นคือเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบไปด้วยมูลค่าถึง เก้า สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับเหรียญที่แพงที่สุดครับที่มีการประมูลนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับเดี๋ยวนะผมจะไล่ให้ดูเลยตั้งแต่อันดับที่ห้านะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่มีมูลค่าแพงๆครับในการประมูลครั้งนี้นะครับมีเหรียญแพงๆเนี่ยนะเข้ามาประมูลหลายเหรียญเหมือนกันครับนะมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่อันดับที่ห้าที่ผมจะไล่ให้ฟังนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบของรัชกาลที่เก้าเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเหรียญที่ระลึกนี้จะเป็นเนื้อทองคำขัดเงาครับซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดเหรียญเท่านั้นครับตัวเหรียญถูกบรรจุในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงินพร้อมใบรับรองหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ราคาตอนเปิดจองครั้งแรกครับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทและล่าสุดได้ถูกประมูลไปในราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทครับ อันดับที่สี่เหรียญที่ระลึกหกสิบพรรษาราชินีปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีจำนวนการผลิต สองร้อยสามสิบสี่ เหรียญตัวเหรียญมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ มิลลิเมตรหนักถึง สองร้อยสี่สิบ กรัมครับได้บรรจุในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเหรียญนี้ถูกประมูลไปในราคาถึง แปดแสน บาทครับ อันดับที่สามเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเหรียญที่ระลึกเช่นเดียวกันกับเหรียญอันดับที่ห้าครับแต่มีราคาสูงกว่าโดยราคาที่จบการประมูลคือ แปดแสน บาทครับอันดับที่สองเหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่เก้าเฉลิมพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญนี้ถูกบรรจุในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงินในกล่องมีด้วยกันสองเหรียญครับนั่นคือเหรียญชนิดราคา ห้าพัน บาทขัดเงาซึ่งเป็นเนื้อทองคำและเหรียญนิกเกิลขัดเงาชนิดราคา ห้า บาทโดยราคาในครั้งนี้จบประมูลที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทครับมาถึงอันดับที่หนึ่งครับสำหรับเหรียญอันดับที่หนึ่งนั้นนะครับจบไปด้วยมูลค่าถึง เก้าแสน บาทครับนั่นคือเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นเนื้อทองคำและแพลทินัมจำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะน้อยครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นครับซึ่งตัวเหรียญนั้นเป็นเนื้อทองคำกับแพลทินัมครับมีน้ำหนักรวมกันถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ห้าเซนติเมตรและมีความหนานะอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรครับสำหรับเหรียญนี้ราคาเปิดจองตอนแรกอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าแสน บาทครับแต่เมื่อมีการประมูลกันปรากฏว่านะเหรียญนี้นะครับนะจบไปด้วยที่ เก้าแสน บาทและนี่คือนะครับอันดับหนึ่งที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับสำหรับใครที่มีของดีๆของหายากนะเหรียญสะสมต่างๆนะครับอยากที่จะประเมินราคานะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจปาหนันนะครับหรือว่านะครับใครถนัดทางไลน์นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดถ้าไม่เข้าใจยังไงก็นะสามารถโทรสอบถามเราได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ